ครับที่พวกเราเนี่ยตั้งใจกันซ้อมมากใช่ไหมครับพี่มิน
อ่ะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมเพิ่งกลับมาจากรอดอ
อ้าว
แต่ ผมสั้นงี้มาจากรอดอโดนทหารเพิ่งเล่นมาเลย
ถามใหม่นะครับ
สังเกตรองเท้าได้ครับ วันนี้ใส่รองเท้ารอดอมา
โอเคงั้นถามใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีโชว์สุดพิเศษที่เราตั้งใจซ้อมกันมากใช่ไหมครับพี่อู๋
ใช่แล้วครับผมโทษสุดพิเศษเลยนะครับ ผมซ้อมตั้งแต่จันทร์ถึงพุธเลยครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ก็ยังมีเวลาเล่นทวิตเตอร์นะครับผม ยังโอเคครับยังโอเค
แต่ว่าผมไม่มีเวลาเลย โอ้โหอยู่ในค่ายทหารนี่แบบโคตรดุอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งที่พี่มีนผมสั้นเนี่ยพี่มีนเครียดหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่เครียดพี่ไม่เครียด ผมสั้นอ่ะมันขึ้นไม่ยากหรอก แต่ว่าผมรักคุณมากอ่ะเพิ่มขึ้นทุกวันเลย เขินเขิน เขิน
โดนกันไปนะครับหนึ่งดอกครับผม
นะครับวันนี้เนี่ยเราพูดถึงโชว์เนาะพวกเราก็มีโชว์สุดพิเศษจากทั้ง Love Sick The Reality Freshie Camp แล้วก็ Love Sick The Season จากซีซั่นแรกด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว ครับ ใช่แล้ว
พวกเราก็ตั้งใจฝึกซ้อมเลยเนาะตั้งแต่ดึกเลยอ่ะกว่าได้พักผ่อนก็
ใช่ครับเลิกดึกมาก
ใช่
เหนื่อยมากด้วย
ทุกคนอยากพบกับโชว์หรือยังครับ
ใช่ครับ
ขอเสียงหน่อยครับ
ดังอีกดังอีกดังอีกครับดังอีก
ขอดังอีกครับดังอีกหน่อยดังอีกหน่อยดังอีกหน่อย
อ้าวถ้าทุกคนพร้อมแล้ว นักแสดงของเราก็พร้อมแล้วครับ
ผม
พร้อมพวกเราพร้อมกันแล้ว ขอเสียงกรี๊ดอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมเนี่ยเรามารับชมโชว์กันเลยดีกว่ารับชมได้เลยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเชิญพบกับโชว์นะครั บ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้ เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่จะมีหรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงคอยอะไรมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเลยกันว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม เลยแก้ฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแนบเบอร์โทร โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแนบเบอร์โทร โอ้ย สาว Love Sick ซีซั่น2มาถึงแล้วบ่มีแนวฝากตอนพี่ มีแต่ใจดวงนี้มาฝากตอนบ่าวพี่ชายนะจ๊ะนะจ๊ะ
เห็นเธอแล้วบอกรักเธอเลยไหม เอ๊ะเอ๊ะ ใจของฉันมันฟ้องบอกฉันว่าเธอไม่ใช่
ไม่ได้มาโกหกลวงหลอกพูดผิดสักนิดเลยเธอ ก็ใจมันเพลอเธอรัก เราว่าเธอน่ะใช่
พอดีว่ายังไม่มีใครแต่ใจมันลอยลอยตามเธอไปคิดสิคิดสิคิดสิคิดว่าตัวเราเองจะทำยังไง
เธอมาทำให้ใจละเมอเตือนตัวเองเวลาเจอเธอพยายามไม่มองไปเจอแต่รู้ทั้งรู้ว่าคงไม่ห้ามใจ
จะกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้ หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby
เธอคือเลยคนนี้ number one number one number one
เธอคือ number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
เธอคือ number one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 
โอ้จะกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้
หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby
Oh I love you oh จะกี่ครั้งก็ใช่เลยคนนี้
หันไปมองเธอแต่ละทีแค่นี้ก็ love you baby
เธอคือเลยคนนี้อยู่ number one number one number one
เธอคือ number one number one number one
ก็เธอคือ number one number one number one
เธอคือ number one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 .